ตั้งแต่อิซากายะและโรงเบียร์ขนาดเล็ก ไปจนถึงร้านสะดวกซื้อ เบียร์ญี่ปุ่นมีจำหน่ายและเป็นหนึ่งในเครื่องดื่มยอดนิยมทั่วประเทศ และมีเบียร์ญี่ปุ่นให้เลือกมากมายจนล้นหลาม ซึ่งเบียร์เชิงพาณิชย์ของญี่ปุ่นนั้นน่าประทับใจเกือบทุกแบรนด์เลยนะคะ เพราะแต่ละแบรนด์มีความโดดเด่นอย่างแท้จริง ขึ้นอยู่กับว่ารสนิยมของคุณชอบดื่มแบบไหนมากกว่า ไหนๆก็พูดถึงเบียร์ญี่ปุ่นแล้ว งั้นวันนี้เราไปจัดอันดับเบียร์ญี่ปุ่นยอดนิยมในปี 2024 กันดีไหมคะ ไปอัปเดตกันหน่อยสิว่า เข้าสู่ช่วงกลางปีแบบนี้ แบรนด์ไหนจะมาแรง ใครเป็น FC แบรนด์ไหนก็คอมเมนต์มาเลยค่ะคำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อให้สาระและเกร็ดความรู้ มิได้มีเจตนาโฆษณาขายของแต่อย่างใด อย่างที่แอนได้บอกไปนะคะ ว่าผู้ผลิตเบียร์เชิงพาณิชย์ในประเทศญี่ปุ่นมีเยอะมาก แต่ตลาดเบียร์ญี่ปุ่นในปัจจุบันก็เต็มไปด้วยกลุ่ม Big Four ได้แก่อาซาฮี คิริน ซันโทรี และซัปโปโร บริษัททั้งหมดนี้ดำเนินธุรกิจมานานกว่าศตวรรษ และคุ้นเคยกับวิธีการผลิตเบียร์แบบดั้งเดิมของยุโรปเป็นอย่างดี มันจึงไม่แปลกที่แบรนด์เหล่านี้จะคุ้นหูและคุ้นตาคนไทยอย่างเรานะคะ ไปค่ะ ไปดูเบียร์ทั้ง 5 อันดับดีกว่า ว่าจะมีแบรนด์ไหนบ้าง มาเริ่มกันที่อันดับที่ 5 พรีเมียมยิบิสึซัปโปโรโกเลเบิล 100% มอลต์ 5% ABV เบียร์ยิบิสึได้ชื่อมาจากเทพนิยาย ที่ออกเสียงคล้ายกับเอบิสึเทพเจ้าแห่งความโชคดีของชาวญี่ปุ่นค่ะ โรงเบียร์ยิบิสึสร้างขึ้นปี 1889 ในโตเกียว ซึ่งครั้งหนึ่งกล่าวกันว่าเป็นโรงเบียร์ที่ประสบความสำเร็จอย่างมากเลยค่ะ เบียร์ยิบิสึที่ผลิตขึ้นได้รับการยกย่องว่ามีคุณภาพสูง และได้รับความนิยมมาก จนทำให้เกิดเบียร์ยิบิสึของปลอมวางจำหน่ายอยู่ในท้องตลาดอีกด้วยล่ะค่ะ ในปี 1899 บริษัทได้มาเปิดโรงเบียร์ยิบิสึในย่านกินซาด้วยล่ะค่ะ แต่ในเวลาต่อมาโรงเบียร์ซัปโปโรก็เข้ามาซื้อกิจการของยิบิสึไป เราต้องย้อนกลับไปในปี 1906 เมื่อยิบิสึ ซัปโปโร และอาซาฮีตัดสินใจรวมตัวกันเพื่อก่อตั้งบริษัทไดนิปปอนเบียร์คอมพานีซึ่งถือหุ้นผูกขาดของตลาดเบียร์ในญี่ปุ่นเกือบทั้งหมด ในที่สุดไดนิปปอนก็ถูกแบ่งออกเป็น2ส่วนโดยรัฐบาล เนื่องจากเกิดข้อกังวลเรื่องการต่อต้านการแข่งขัน ฝั่งหนึ่งคืออาซาฮี และอีกฝั่งหนึ่งก็คือซัปโปโรที่มาควบรวมกับยิบิสึค่ะ เบียร์ยิบิสึเนี่ยมาเปิดตัวอีกครั้งโดยซัปโปโรเมื่อปี 1971 ในฐานะเบียร์ระดับพรีเมียม และโลโก้เทพเจ้าเอบิสึก็ยังคงโดดเด่นเป็นสง่าอยู่เหมือนเดิม เบียร์นี้ผลิตโดยใช้วัตถุดิบจากฟาร์มญี่ปุ่นที่ร่วมมือกับซัปโปโรและใช้มอลต์ 100% ด้วยล่ะค่ะ มันจึงทำให้เบียร์ตัวนี้มีความเข้มข้นสูง และ hops ก็อาจจะมากหน่อย ใครที่เป็นสาย hops หนักๆ รับรองว่าถูกใจค่ะ ไปต่อกันที่อันดับที่ 4 คิริน อิชิบัน ชิโบริ First Plate 100% Malt 5% ABV คิรินก็เป็นเบียร์อีกแบรนด์หนึ่งที่มีชื่อเสียง เขามาพร้อมกับสัตว์ในตำนานของจีนอยู่บนโลโก้แบรนด์ บ่งบอกถึงเอกลักษณ์ของบริษัทแบบดั้งเดิมค่ะ โรงเบียร์โยโกฮาม่าของบริษัทเป็นโรงเบียร์ที่เก่าแก่ที่สุดในญี่ปุ่น และมุ่งเน้นการผลิตเบียร์มอลต์แบบดั้งเดิมที่เข้มข้นถึง 100% ซึ่งกรรมวิธีการผลิตก็เดินรอยตามประเพณีจากฝั่งยุโรปค่ะ ตลอดช่วงทศวรรษที่ 60 และจนถึงกลางศตวรรษที่ 80 คิรินลาเกอร์ครองวงการเบียร์อย่างแท้จริง โดยมีส่วนแบ่งตลาดเบียร์ในญี่ปุ่นมากกว่า 60% ซึ่งถือว่ามากกว่าคู่แข่งที่ค่อนข้างซบเซาประมาณ 10-20% เลยค่ะ แต่ภายหลังคิรินก็มาโดนแย่งมงไปเมื่ออาซาฮิซูเปอร์ไดเข้ามาในปี 1987 และดึงดูดกลุ่มผู้บริโภคหลักในญี่ปุ่นไปค่ะ และเมื่อโดนแย่งตลาดไป คิรินจึงเริ่มทำการตลาดใหม่อย่างจริงจังมากขึ้น ในช่วงทศวรรษ 1990 โดยการให้แฮร์ริสันฟอร์ดมาเป็นพรีเซนเตอร์อยู่ในโฆษณาหลายๆชุดเลยค่ะ ที่สำคัญกว่านั้น คิรินยังก้าวเข้าสู่ตลาดเบียร์ระดับพรีเมียม ด้วยการพัฒนาเบียร์มอลต์ 100% ตัวใหม่ ที่เรียกว่าคิรินอิชิบันชิโบริ First Plate First Plate หมายถึงกระบวนการผลิตของเบียร์คิริน ซึ่งใช้น้ำ wort ชุดแรกเท่านั้น น้ำ wort ก็คือของเหลวที่สกัดจากมอลต์เป็นสารตั้งต้นในการผลิตเบียร์ กล่าวกันว่ากระบวนการนี้จะช่วยขจัดแทนนินที่มีรสขมออกจากเบียร์และช่วยสร้างรสชาติที่ดียิ่งขึ้นด้วยค่ะ ต่อมาอันดับที่ 3 Suntory Premium Malt Premium Pilsner Gold Label 5.5% ABV ขึ้นชื่อว่า Suntory แบรนด์นี้ไม่มีคำว่าไม่อร่อย Suntory ก้าวไปสู่ประเภทเบียร์ญี่ปุ่นสไตล์ยุโรปแบบดั้งเดิมมากขึ้น Suntory Premium Malt เปิดตัวอย่างเป็นทางการครั้งแรกในปี 2003 เบียร์รุ่นนี้ได้กลายเป็นหนึ่งในเบียร์ประเภทพรีเมียมที่ขายดีที่สุดในญี่ปุ่น ด้วยฉลากพรีเมียม แน่นอนว่ามันกลั่นด้วยมอลต์ 100% ซึ่งเป็นพันธุ์ที่เรียกว่า Diamond Malt โดยเขาจะนำมอลต์เข้ามาจากสาธารณรัฐเช็กค่ะ ว่ากันว่ามอลต์สายพันธุ์นี้จะทำให้เบียร์มีรสชาติอูมามิมากขึ้นนะคะ ฮอปที่ใช้ก็มาจากยุโรปเช่นกัน ในขณะที่น้ำที่ใช้ได้มาจากน้ำธรรมชาติในญี่ปุ่นค่ะ ต่อมาอันดับที่ 2 ซัปโปโร Black Label 5% ABV ซัปโปโร Black Label มาในฉลากสีดำ หรือในภาษาญี่ปุ่นจะเรียกว่าฉลากคุโระ มาในบรรจุภัณฑ์สีขาวครีม โดยมีวงกลมสีดำและโลโก้รูปดาวอันเป็นเอกลักษณ์ และเบียร์รุ่นนี้ก็คือผลิตภัณฑ์เรือธงหลักของซัปโปโรในญี่ปุ่นเลยค่ะ แต่ถ้าไม่ได้อยู่ในประเทศญี่ปุ่น คุณก็จะเจอเบียร์ซัปโปโรพรีเมียมที่มาในบรรจุภัณฑ์สีเงินแทนนะคะ แม้ว่าเบียร์ทั้งสองตัวจะเป็นลาเกอร์ข้าวที่มีสูตรคล้ายกัน แต่ Black Label นั้นผลิตในญี่ปุ่นเป็นหลัก และมุ่งเป้าไปที่ผู้บริโภคชาวญี่ปุ่นในประเทศมากกว่าค่ะ ในทางกลับกัน เบียร์พรีเมียมซัปโปโรบรรจุภัณฑ์สีเงิน มุ่งเป้าไปที่ตลาดส่งออก และมีแนวโน้มที่จะผลิตนอกประเทศญี่ปุ่น ในสถานที่ต่างๆ เช่น อเมริกาเหนือ เพื่อตอบสนองความต้องการในท้องถิ่นนั่นเอง และแต่นอันดับที่ 1 อาซาฮิซูเปอร์ดราย 5% ABV นี่แหละค่ะ คือโฉมหน้าของผู้ที่มาชิงมงไปจากคิริน ตัวซูเปอร์ดรายเนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์ที่อาซาฮีเขาภาคภูมิใจที่สุดเลยล่ะค่ะ เพราะเมื่อออกสู่ตลาดในปี 1987 เบียร์ตัวนี้ก็ถือเป็นการแหวกแนวจากประเพณีการผลิตเบียร์เลย และเป็นเบียร์ประเภทใหม่ที่โดนใจวัยรุ่นด้วยค่ะ หลังจากที่อาซาฮีทำการตลาดอย่างกว้างขวาง และสำรวจโอกาสในการขาย อาซาฮีค้นพบว่าผู้บริโภคมีความอยากดื่มเบียร์ที่มี alcohol สูง และมีความ dry มันจึงกลายมาเป็นอาซาฮีซูเปอร์ดรายที่โดดเด่นและแปลกใหม่ในตลาดเบียร์ญี่ปุ่นค่ะ ที่สำคัญไปกว่านั้นคืออาซาฮีซูเปอร์ดรายถือเป็นการเดิมพันที่ช่วยให้บริษัทรอดพ้นจากการล้มละลายที่กำลังจะเกิดขึ้นในช่วงเวลานั้นด้วยนะคะ แล้วคุณผู้ชมล่ะคะ มีใครเป็นสาวกเบียร์แบรนด์ไหนกันบ้างไหม หรือใครอยากให้แอดจัดอันดับอะไรก็มาคอมเมนต์ได้นะคะ ถ้ามีโอกาสแอดจะรีบทำให้เลย ส่วนวันนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องเล็กๆช่องนี้มุ่งสู่ 100,000 sub เร็วๆ ใครที่กดติดตามแล้วแอดขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ มันเป็นกำลังใจให้แอดได้ดีมากๆ ยังไงแอดขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ